สวัสดีครับพบกันในรายการ ชมรมโหราศาสตร์เอกอุ นะครับ เทพนิมิตพยากรณ์นะ สำหรับรายการของเราในรอบนี้ นะ ก็มีท่านอาจารย์โอ นะ มาครับ นะก็มีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธานในรายการกันไปแล้ว นะผมอาจารย์ทำรายการ นะ กดแชร์ออกไป นะ เพียงคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น นะ กดแชร์ออกไปครับ อย่าลืมครับเพียงคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้นครับ นะครับ ตาม ไปครับ เข้ามากันได้ครับเพียงคนละ 9,999 แชร์ เมื่อแชร์แล้วก็ตามด้วยชีแบรนด์ นะและตามด้วยคำถามครับ นะกดแชร์ออกไปครับนะ คนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้นครับ นะมากันได้นะครับนะกดแชร์ด้วย นะครับกดแชร์ออกไปด้วยนะครับนะ อ่ะน้ำ แชร์แล้วความรัก พ่อของลูกเป็นอย่างไร ต่อจากนี้ผมดูแค่3วันนี้นะว่าเป็นอย่างไรไพ่บอกเครียดครับ ตอบแค่นี้นะครับนะว่าเครียดอยู่ครับช่วงนี้ เขาเหมือนเครียดคิดมากหลายเรื่องนะไพ่เป็นไพ่ดาบนะ มาครับกดแชร์ออกไปแทรก แล้วนะ คนละ 9,999 แชร์ นะไพ่มันว่าเครียดนะก็ตอบไปตามเครียด นะกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น นะ มาครับเข้ามากันได้ครับกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์ ก็เข้ามากันได้นะครับสำหรับในรายการของเราในรอบนี้ครับดูที่คำว่าสดนะครับถ้ายังมีคำว่าสดแปลว่ายังอยู่นะครับแต่ถ้าไม่มีคำว่าสดแล้วแปลว่าไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นจะถามอะไรก็ถามได้เฉพาะตอนที่มีคำว่าสด นะ เข้ามากันได้นะครับในตอนนี้ครับนะ กดแชร์ออกไป นะเพียงคนละ 9,900 นะ99 แชร์เพียงเท่านั้น นะเข้ามากันได้ครับ กดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์ นิดอีกนานไหมแฟนชื่อโอจะกลับมาคืนดีดูแค่3วันนี้ครับ ไพ่บอกมีโอกาสครับ3วันนี้มีโอกาสครับนะมีโอกาสได้กลับมาครับนะ ได้กลับมาคุยก่อนนะไพ่ว่างั้นนะคุณจะเอาคืนดีนานๆผมดูแค่3วันนะ รายการที่ผมจัดนะ เข้ามาครับกดแชร์ออกไปแซ่ แล้วนะ คนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น นะคนละ 9,999 แชร์ เร็ว นะ กดแชร์ออกไปครับ มาครับกดแชร์ออกไป นะเพียงคนละ 9,999 แชร์ นะ มาครับกดแชร์ออกไปครับนะ กดแชร์ออกไปนะ ดูเวลานะครับนะเวลาตอนนี้มา5นาทีแล้วนะครับ ใครที่ต้องการดูดวงแบบเป็นส่วนตัวนะ ก็ติดต่อสอบถามกันได้หลังไมค์นะครับนะขอพร้อมโอนก่อนดูนะครับได้ที่ Facebook โอสิริกรอภิรัตน์ Facebook โอสิริกรอภิรัตน์นะครับเบอร์โทร 061 992 2645 092 592 9261 ID รายโอสิริ15ตามนี้ครับ และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตตราเบอร์โทร 0849266658 ID ราย AJTOP16 ครับนะ ก็เข้ามากันได้นะครับสำหรับในเวลานะผมดูแค่รอบละ10นาทีนะครับนะเพราะว่ามันมีหลาย10เพจนะครับที่ผมต้องไปดูแลนะหลาย10เพจนะ กดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์ทีมงานของเรามีทั้งหมด 9,999 คนนะครับมีผมอาจารย์ท็อปนะครับมาดูแลรายการในรอบนี้ก่อนนะใครจะถามอะไรดูที่คำว่าสดถ้ายังมีคำว่าสดอยู่แปลว่ายังถามได้แต่ถ้าไม่มีคำว่าสดแล้วก็แปลว่าถามไม่ได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นกดแชร์ออกไปแซ่ แล้วนะ กดแชร์ออกไป นะเข้ามากันได้นะครับ นะกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้นนะ เอาบุญญาฤทธิ์โสตะ จะเข้ามาถามอะไรไหมถ้าถามก็ถามได้นะในเวลานี้ นะเข้ามากันได้นะครับนะกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้นครับ 9,999 แชร์ เมื่อแชร์แล้วก็ตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถามนะครับ นะกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์ นะเมื่อแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น นะ และตามด้วยคำถามนะครับก็อยากจะบอกนะครับว่าคนที่แบบว่าความรักไม่ดีนะความรักไม่สมหวังครับนะ ก็เนี่ยครับถามกันได้นะครับอินมหาเสน่ห์เมตตามหานิยมครับนะเกี่ยวกับด้านความรักโดยตรงนะครับถามกันเข้ามาได้ครับอินมหาเสน่ห์ เมตตามหานิยม นะ ติดต่อสอบถามเช่าบูชากันได้นะครับนะสมานพลังล้าวคืนพลังรักด้วยอินมหาเสน่ห์นะครับนะเมตตามหานิยมนะก็มาครับ ดูเวลาแล้ว นะคนที่บอกว่าดวงบ้านไม่ดีนะอะไรเงี้ยมันมีวิธีแก้นะแต่ต้องมีคำปรึกษากันมานะเอาเข้ามากันได้ครับดูที่คำว่าสดครับถ้ายังมีคำว่าสดแปลว่ายังอยู่ครับแต่ถ้าไม่มีคำว่าสดแล้วแปลไม่ได้อยู่นะครับนะ จะถามก็ถามได้เฉพาะตอนนี้ตอนที่มีคำว่าสด ถ้าไม่มีคำว่าสดแล้วก็ถามอะไรไม่ได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นจะถามอะไรก็ถามได้เฉพาะตอนนี้ บีบีการงานจะดีขึ้นไหมคะ ไพ่บอกยังมีปัญหาอยู่ครับ3วันนี้นะคุณบีบีไพ่มันเป็น5ไม้เท้ามันเป็นความยุ่งเหยิงมีแต่ปัญหานะอะไรก็ยังไม่คลายตัวเลยนะ3วันนี้นะ คุณบีบีนะ ตอบให้ตามตรงตามหน้าไพ่ นะ มาครับเข้ามากันได้ครับเพียงคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น นะ เมื่อแชร์แล้ว ตามด้วยชีแบรนด์ นะ และตามด้วยคำถาม แชร์แล้ว ชีแบรนด์ นั่นจะได้เลิกกับคนชื่อ อะไรเต้ยไหมคะไพ่เรื่องเลิกผมไม่ดูนะผมดูแค่ว่ามันจะดีไหมแค่นั้นนะไอ้เรื่องเลิกผมดูไม่ได้ครับเพราะว่ามันเป็นจรรยาของหมอดูซึ่งห้ามไว้นะครับนะ มาครับกดแชร์ออกไปแซ่ แล้วนะ คือผมถามใหม่ครับเปลี่ยนคำถามใหม่ครับจะได้กลับมาคุยกันดีไหมอะไรเงี้ยผมยังตอบให้ได้แต่ถ้าเรื่องเลิกผมตอบให้ไม่ได้นะครับนะกดแชร์ออกไป เร็วแซ่ มาครับกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์นี่ผมรอคุณอยู่นะคุณนันนะ คุณนัทหรือเปล่านัทนอทอนัทนะผมรอคุณอยู่นะ ถึงยังไม่ไปไหนเข้ามากันได้ครับกดแชร์ออกไปแซ่ แล้วนะ นะ คนละ 9,000 นะ เรื่องเลิกผมไม่ดูเอาละเวลาใกล้จะหมดแล้วนะให้โอกาสถามแล้วนะ ถ้าเวลาหมดผมต้องไปแล้วนะเวลาหมดแล้วนะคุณนัทนะ ไปแล้วนะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่รายการ ศาสตร์วิทยาโหราครับ